อ้าแล้วมาคุณพีระเดชมีภูมิแพ้ข้ออักเสบจากเกาแล้วก็มีกรดไหลย้อนด้วยอันไหนรุนแรงสุดฮะเป็นภูมิแพ้ครับภูมิแพ้เป็นมานานเป็นมานานสิบกว่าปีครับสิบกว่าปีแพ้อะไรครับแพ้ฝุ่นครับแพ้ฝุ่นแพ้อากาศแพ้ฝุ่นแพ้อากาศอากาศร้อนหรืออากาศเย็นอากาศเย็นแพ้อากาศเย็นใช่ครับฮะเสร็จแล้วแพ้รุนแรงยังไงฮะแพ้รุนแรงถึงขนาด นำ้ำมูกไหลไอจามดีตลอดก็คือเป็นโรคประจําตัวเพื่อนร่วมงานก็จะรู้กันว่าพี่พี่นี่เก็เป็นหวัดบ่อยพออยู่ในห้องแอร์ก็จะเป็นใช่ครับอยู่ในห้องแอร์ห้องเย็นๆต้องออกมาข้างนอกอย่างนี้ไปต่างประเทศไม่ได้เลยสิฮะก็ไปได้ครับพันหัวเอาอใช่ผ้าพันเอาใช้ผ้าพันเอาใช่ผ้าโอ้โหโหัวเอาคือแสดงว่าคุณต้องไปประเทศที่เป็นทะเลทรายอย่างเดียวเลยสิประเทศเย็นๆนี่คุณไม่ไม่ไปเลยสิเออใช้ยาครับ ช้ยาเป็นยายาคุมแพ้เป็นยาเม็ดเล็กๆรีรีสีขาวครับอ๋อยาแพ้คือก็ต้องทานก่อนเลยอทานเมื่อมีอาการครับพอเป็นก็ทานใช่ครับคือต้องพกติดตัวเลยใช่ครับรู้สึกกลัวไหมรู้สึกกลัวครับกลัวเพราะว่ามันมันลำคานแล้วมันมันเป็นที่น่ารังเกียจของของเพื่อนร่วมงานกับสังคมครับใช่ไหมเพื่อนเขาจะคิดว่าคุณป่วยตลอดว่าเป็นวันโลกหรือเปล่า เพราะมันไอจามหวัดตลอดนะครับอเป็นบุคลิกมันเสียเลยใช่ครับนะครับหมอมีวิธีแนะนํำไหมครับตอนที่ไปหาท่านหมอบอกว่าให้ทานอาหารที่ที่ครอบผ้าหมูนะครับแล้วก็ออกออกกําลังกายทีนี้เราได้ฟังคุณครูก็บอกอย่างเงี้ยแหละรร่างกายมันถึงจะแข็งแรงใช่ครับแต่ก็เราก็แข็งแรงเอบางช่วงเวลานี้แข็งแรงนะครับก็คือไม่ไม่มีอาการ ถึงจะมีถึงจะมีอากาศเย็นแต่ก็ไม่มีแต่บางครั้งนี่แบบมาแล้วเฉียบพันธ์อ๋อคือช่วงที่แข็งแรงก็ไม่เป็นใช่ครับแต่ถ้าช่วงไหนที่ทํางานหนักหักก็จะมีอาการเฉียบพันธ์ครับเฉียบพันธ์เลยเฉียบพันธ์นเลยก็คือน้ำมูกไหลอะไรประมาณนี้เลยครับรู้ตัวมาก่อนไหมว่าถ้าเกิดร่างกายจะอ่อนแอไม่รู้ครับไม่รู้ใช่ครับอ๋ออ่าแล้วเก้ากับกดไหลย้อนนี้มาเพราะอะไรทราบไหมฮะอในในส่วนของ เก่าก่อนนะครับเก้านี่ตามมาประมาณเมื่อเมื่อห้าปีที่แล้วเมื่อห้าหรือหกปีที่แล้วมีก็มีตรวจประจําตัวตรวจรประจําปีนะครับ,รบของของบริษัทที่ทํางานอยู่ก็ดูจากข้อมูลก็คือมีออกฎยุริกส,สูงครับประมาณเจ็ดแต่มาเมื่อปีที่แล้วนี่เจ็ดจุดเจ็ดครับอืแล้วก็เริ่มมีอาการปวดที่หัวไปโป้งเท้า เริ่มเวลาเรางอหัวโป้งเท้าเนี่ยเวลาใส่ถุงเท้าเนี่ยมันเริ่มปวดเวลาขยับขยับหรืองอจะเจ็บจะเจ็บครับที่ข้อไม่ที่ข้อไม่สามารถแบบงอได้อันนี้เกาแน่นอนเลยไหมครับอาจารย์เพราะว่าจากที่เคยคุยอาจารย์นภัยจะบอกว่าเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นที่ครับคงจะเป็นอย่างนั้นข้อเล็กๆก่อนครับแต่ของคุณเอ่อเทียเดตจะขึ้นที่นิ้วโป้งเท้าหโป้งเท้าสองข้างเลยครับสองข้างเลยแล้วก็ตามมาหัวโป้งมือ อืมแบบบิดงอไม่ได้บิดงอไม่ได้ครับมีจะเป็นเฉพาะเวลาไหนไหมฮะเฉพาะอากาศเย็นเย็นเฉพาะอากาศเย็นด้วยใช่เพราะอากาศเ,เอ๊ะอ,อันนี้จะเกี่ยวกับภูมิแพ้ไหมฮะเออเพราะอากาศเย็นเหมือนกันอากาศอากาศเย็นเวลาอากาศเย็นกดยูริกมันก็ตกตะกอนครับอ่าตกตะกตอนมันก็ไปไปค้างค้าง,าง,างแล้วก็ไปทําให้ปวดไปไป,ไปตาํา ครับนะมันเป็นก็จะเป็นผลึกคะัอกดยูริกก็จะเป็นผลึกแล้วก็อยู่ตามข้อนะมันก็จะทําให้ปวดอาการถ้าสมมติอย่างเงี้ยกรณีถ้าสมมติเราทําไม่อุ่นกดยูริกมันสลายไม่ใช่สลายมันมันละลายมันก็อาการปวดมันก็อาจจะลดลงครับอาการอย่างเนี้ยมันเกิดขึ้นช่วงหน้าหนาวจะปวดมากเลยครับหน้าหนาวจะปวดมากเลยฮะครับอย่างบางคนเนี้ยจะเป็นก็ช่วงดื่ม มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ร่วมด้วยหรือเปล่าไม่มีครับมีน้อยมากมีน้อยมากอ,อ,อย่างบางคนเนี่ยดื่มจัดก็จะมีอาการปวดตาม,มาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสัญญาณอย่างหนึ่งที่บอกว่าเ้าจะถามหาก็คือกรดยูริกครับยูริกสูงสูงนะครับเอ้าแล้วกรดไหลย้อนกรดไหลย้อนมาเมื่อสองปีที่แล้วครับเริ่มมีอาการรู้สึกมัน มันมีอะไรดันขึ้นมาเวลาหลังทานทานอาหารแล้วหลังทานอาหารแล้วใช่หลังทานอาหารแต่ผมจะเป็นทุกช่วงเวลานะครับก็จะเน้นหนักตรงช่วงหลังมื้อเช้าสักสองสามชั่วโมงสองชั่วโมงฮะแล้วก็หลังมื้อเที่ยงเพราะว่าเราทานทานข้าวเยอะมื้อเช้ากับมื้อเที่ยงจะทานเยอะเช้ากับเที่ยงพอทานเยอะพอทานเยอะรู้สึกว่ามันมัน แสบคอมันมีอะไรดันขึ้นมาแล้ว,แ,ลวแสบถ้าเป็นมืออ,อื่นที่ทานเยอะเป็นไหมเป็นครับเป็น<อ>แต่อาจจะเป็นน้อยกว่านะถ้าทานเยอะก็คือจะมีเหมือนมีอะไรดันขึ้นมาใช่ครับจะแสบแสบแสบร้อนสวงอกแสบคลืน่นต้องจิบน้ําจิบน้ําช่วยให้ให้หายแสบครับไปหาหมอไหมครับเไปหาครับแล้วคุณหมอบอกว่าคุณหมอบอกว่าเป็นกรดย้อนให้ยามาทานชุดหนึ่งฮะัแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นให้ยาทานแล้วท่านสั่งให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไหมครับ บอกไว้ว่าให้ทานให้ทานหมายถึงว่าให้ทานอาหารเนี่ยให้ทานแบบละเอียดหน่อยให้เคี้ยวให้ละเอียดหน่อยแล้วก็ยังไม่ทานดื่มยังไม่ต้องดื่มน้ําให้จิบน้ําก่อนอย่าดื่มน้ําตามเลยใช่ครับให้เป็นแค่จิบครับใหาเป็นแค่จิบอ่าฮะบอกไว้แค่นี้อ๋อครับอ่าฮะสุดท้ายก็คือสามอย่างมาพร้อมกันมาพร้อมกันเลยลำคานไหมลำคาญเยอะมากไ เพราะว่ายาอะไรก็ไม่หายใช่ครับถูกไหมฮะใช่ครับภูมิแพ้ก็คือกินยาแก้แพ้กินยาแก้แพ้ถ้ามีอาการยูริกเกานีกินยาเออเกาไม่ได้ไม่ได้ทานยาไม่ทานยาใช่แสดงหมอยังไม่ได้จ่ายยาใช่ครับส่วนคนไหลย้อนทานมาชุดหนึ่งฮะให้ชุดหนึ่งครั้งหนึ่งแต่ก็สุดท้ายไม่ดีขึ้นเลยไม่ดีครับยังไม่หายเลยต่อให้ทานยาไปไม่กี่ชุดก็ตามถูกไหมครับแสดงว่าคุณก็ไม่ได้ตั้งใจจะหาย เอ่อตั้งใจจะหายฮะเวลาเวลาเราทานยาเนี่ยมันเหมือนกับมันทานไปแล้วไอ,อ้มันไม่มีผลผลตอบเลยว่าทานไปหนึ่งวันมันจะดีขึ้นสองวันจนยาหมดชุดแต่ประมาณเกือบสองอาทิตย์นะฮะเอามันต้องใช้เวลาหน่อยสิคุณมันก็อย่างนั้นนะครับคิดว่าอย่างนั้นแต่มันก็ยังไม่ดีขึ้นคือใจร้อนบางงั้นใช่ครับอาจารย์ครับครับเออสามสาเหตุนี่มีมีปัจจัยคล้ายๆกันไหมฮะต้นตอเดียวกัน ต้นต่อเดียวกันครับต้นต่อเดียวกันเอาอย่างนี้นะครับภูมิแพ้ตอนนี้ได้ใช้อะไรไปแล้วทานอะไรของบิมนะครับครับสีตอนนี้ผมทานน้ำมังคุดครับอืมแล้วก็สีเขียวแล้วก็สีชมพูครับโอ้โหเยอะจังสามอย่างเลยเอาตามความเข้าใจของคุณเนี่ยถ้าสีใช้สีชมพูเพื่ออะไรครับเอข้อเข่าครับ อ๋อเป็นข้อเข่าด้วยเอามีข้อเข่าด้วยเป็นข้อเข่าด้วยข้อเข่าข้อเข่าหมายถึงว่านิดๆหน่อยๆนะครับแต่ในส่วนของข้อมือข้อมือข้อเท้าอือันนี้เป็นอาการแบบชัดเจนมากอ๋อที่เป็นจากเกาใช่เอาเอาอย่างนี้ก่อนอาการที่หนักที่สุดของคุณแพ้อากาศภูมิแพ้นะครับเราเวลาคุณกินแคปซูลเนี่ยนะครับกินแคปซูลเราจะพบว่ามันจะมีการเพิ่มขึ้นนะครับ ของที1นะครับในกราฟที่เห็นเนี่ยสีเขียวแทนการแทนลักษณะของเลือดโปรไฟล์ของเม็ดเลือดขา,ขาวของคนที่กินแคปซูลสีเหลืองคนที่กินแป้งนะครับแล้วเราก็จะพบว่าเมื่อเปรียบเทียบระหว่างเม็ดเลือดขาว t ี1กับ t ี2มันจะมีภาวะของ t ี1 เด่นกว่า T S สองนะครับไอ้ตรงเนี้ยพอ T S หนึ่งเด่นกว่า T S สองปับ๊บมันจะกดอาการอักเสบการแพ้ภูมิตัวเองได้ประการที่หนึ่งนะครับแล้วจากการที่มี T S สองมันลดลงไปกดลงไปไอ้ T S สองนี่ก็คือต้นต่อต้นเหตุของการแพ้ภูมิของภูมิแพ้ก็แพ้อากาศนี่แหละอาการรุนแรงที่สุดเพราะนั้น T S สองมันโดนกดเพราะภูมิแพ้อากาศก็ลดลงนะครับในขณะเดียวกันมาดูตรงนี้ มาดูตรงนี้ตัวที่สุดท้าย t r e g u l a t o เตี่เพิ่มขึ้นนะฮะเพิ่มขึ้นแล้วหน้าที่ของ t r e g u l a t o เตก็คือว่าควบคุมอะไรที่มันเยอะเกินไปไม่ว่าจากขึ้นจาก t s 1จาก t s 2หรือ t s 1 7ถ้ามันเยอะเกินไป T-regulator เนี่ยจะเป็นตัวควบคุมแคปซูล uh huh. <aps> ของเราสี่แคปซูลต่อวันเป็นเวลา15วันก็เพิ่ม T-regulator แบบที่เห็นแล้วมันก็จะไปลด t s 2 ซึ่งเป็นต้นเหตุของโรคภูมิมพแพ้พราะเราจะมีสองตัวที่ช่วยในการลด th สองจากการกินแคปซูลสีเขียวคือการเพิ่มขึ้นของ th 1และการเพิ่มขึ้นของ t regulator เพราะฉะนั้นอาการภูมิแพ้เนี่ยจะหายเร็วมากเลยแล้วจริงๆจะเป็นอาการที่เร็วที่สุดด้วยนะครัคนที่มีอาการเหล่านี้จะหายจากภูมิแพ้เร็วที่สุดนะครับทีนี้ เมื่อกี้เราบอกว่าไปลบก,กาว,กาวแล้วก็กินน้ำมังคุดด้วยนะฮะเราพบว่าน้ามังคุดเนี่ยกลับไปดูน้ามังคุดนะครับมันจะมีการลดลงของทุกตัวเลยน้ำมังคุดเนี่ยกินแล้วเนี่ยมันจะมีการลดลงของเทียสิงสงส่งเทสสองเทสสิบเจ็ดที่มันที่มันมากเกินไปทุกตัวนะครับอนอกจากทีเทสสองก็ลดลงไปจากการกินน้ำมังคุดแล้วเนี่ย บอกพบว่าความเป็นกรดของน้ำมังคุดเนี่ยมันจะช่วยทำให้ยูริกแอซิดเนี่ยสลายไปอ,อย่างรวดเร็วเราจะพบประสิทธิภาพของน้ำมังคุดในการจัดการกับยูริกแอซิดกับโรคเกาต์ได้ประสิทธิภาพสูงมากผลิตภัณฑ์ของเราทั้งหมดเนี่ยนะฮะตัวที่จัดการกับเกาได้ดีที่สุดก็คือน้ำมังคุดนะครับเพราะนั้นจากการที่กินแคปซูลสีเขียวกับน้ำมังคุด อาการทั้งหมดไม่ว่าแพ้แพ้อากาศก,กดไหลย้อนกดไหลย้อนแล้วก็น้ำไอ้เกาจัดการเกลี้ยงะนะครับเพราะไอ้กดไหลย้อนก็เหมือนกันก็เกิดขึ้นจากการอักเสบของทางทางเดินอาหารส่วนบ,บนนะครับอาการอักเสบหายเนื่องจากทีเอสองมันลดลงมานะครับแล้วนอกจากนี้แล้วถ้าเกิดจะมีเชื้อ h อชไพโรไลอยู่ที่เกิดกากินตามผนังลำไส้ไอ้เชื้อนี้ก็จะถูกจัดการออกไปนะฮะ โดยการเพิ่มขึ้นของท s 1และท s 1 7นะครับ,รบว่านแคปซูลเนี่ยมันเหมือนกับครอบจักรวาลแล้วก็แก้ปัญหาของคุณหมดเลยในตัวในอาการผิดปกติเพราะฉะนั้นสีชมพูก็ยังไม่จําเป็นสีชมพูเนี่ยมันจะจําเป็นตอนที่เขามีปัญหาข้อเข่าอ๋อซึ <นะ S 1> ่งทานสามสูตรเนี่ยไม่เป็นไรคือมันจะในความรู้สึกของผมนะก็คือผมอยากจะให้จัดการกับไอ้โรคหนักๆก,ก่อนหนักๆก,ก่อน อาการภูมิแพ้แพ้อากาศเนี่ยให้มันเกลี้ยงมันหายได้นะครับแล้วกดละย้อนก็หายได้แน่นอนนะครับเกาก็หายได้นะครับจริงๆพูดว่าหายเนี่ยมันไม่ถูกนะเพราะเราเป็นปิดวันสมาแต่ว่าคนที่กิน่ยมันอย่างนี้แหละแล้วหลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นถ้าหากว่าเรามีข้อเขายังอักเสบอยู่ค,ค่อยกลับมาใช้ใช้เียชมพูมทุกวันนี้ภูมิแพ้เป็นยังไงฮะ,ะดีขึ้นเยอะแล้ะครับภูมิแพ้ แจออาการใช่ครับนานนึงแล้วแล้วเก้าเริ่มงอสบายๆเลยขยับได้ขยับได้ข้อเท้าด้วยอที่โป้งเท้าด้วยอ๋อฮะนี้โป้งมือด้วยได้หมดครับไม่เกร็งละออไม่เจ็บแล้วไม่เจ็บแล้วครับก็คือได้ปกติแล้วครับแล้วกดไหลย้อนที่แสบร้อนขึ้นมาอกดไหลย้อนนี่ตั้งแต่ประมาณอาทิตย์แรกนะครับที่มีความรู้สึกว่ามันมันลืมลืมนึกว่ามันมี อ๋อลืมลืมนึกว่าเราเป็นเรามันมีอยู่มีโรคอยู่ลืมนึกไปแล้วมันหายไปไหนก็คือเรามาย้อนหลังกลับไปดูประมาณสักอาทิตย์หนึ่งว่ามันหายไปแล้วอคือทุกวันนี้ทานเยอะแค่ไหนก็ไม่ไม่ทานเยอะนี่ไม่มีอาการแล้วครับไม่มีอาการแล้วใช่แต่ก็ยังใช้กับที่หมอบอกอยู่ก็คือทานให้ละเอียดทานให้เคี้ยวให้ละเอียดนะครับแล้วก็จิบน้ําพยายามนะครับฝึกไว้ให้ให้จิบน้ําก่อนก่อนที่จะดื่มน้ําเยอะๆนะครับ ซึ่งเขาถือคุณภาพชีวิตดีขึ้นดีขึ้นเลยครับส่วนในข้อเข่าก็ใช้สูตรสีชมพูใช่ครับมผมผมอยากอยากจะรอให้ลองอย่างนี้นะครับอย่าเพิ่งใช้สีชมพูได้ไหมได้ครับอาจารย์นะครับลองใช้สีชมพูใช้สีเขียวไปวันละสองเม็ดไปเรื่อยๆนะครับสาเหตุที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะางี้ครับถ้าคุณใช้สีชมพูแล้วข้อเข่ามันเกิดนะดีขึ้นครับคุณก็ผมก็อยากจะบอกว่าคุณกลับมาใช้สีเขียวใหม่เถอะเพื่อจะคุณจะได้มีภูมิคุ้มกันที่ดีและมีชีวิตที่ แข็งแรงอยู่กระทั่งถึงร้อยปีมผมอยากจะให้ก้าวข้ามสีชมพูไปถ้าเป็นไปได้นะครับแต่ถ้าหากว่ามันเป็นไปไม่ได้ค่อยค่อยจะทําอย่างไรนะ,ะครับเช้าเป็นน้ามังคุดคือคือสาเหตุที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าสีเขียวเองเนี่ยมันมีการสร้างกระดูกอ่อนให้ด้วยครับนะครับสร้างมวลกระดูกให้ด้วยซึ่งเป็นลักษณะเดียวกันกับการใช้สีชมพูระยะยาวเหมือนกันนะฮะเพียงแต่ว,ว่าสีเขียวมันไม่ได้ทําให้ลดอาการปวดนะครับ แต่ในระหว่างที่คุณกินน้ำมังคุดเนี่ยมันมีส่วนช่วยอยู่แล้วนะแล้วอาการปวดนั้นมันจะหายไปจากน้ำมังคุดด้วยแล้วถ้าคุณซีกินสีเขียวมันก็จะมีการสร้างมวลกระดูกสร้างกระดูกอ่อนเกิดขึ้นดีไม่ดีใช้แค่แคปซูลสีเขียวแล้วก็น้ำมังคุดสีชมพูจบแก้ไขปัญหาหมดเลยไม่ต้องไปใช้สีชมพูด้วยก็ลองดูนะครับครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทั้งสองท่านครับ